ล้มมาแล้วก็ไหม้หมดเลย
โอ้โหไหม้ไหม้เลย
อืม
แปลกมากเลยนี่ เลขไหม้ครับคุณผู้ชมไปดูอยู่ๆก็ไฟไหม้กระดาษ
แม่นิด
ไฟไหม้กระดาษตัวเลขนะครับ ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วตัวเลขไม่ไหม้นะครับ ไปดูครับ เอ้าคืออะไร
ตาให้แล้วเลขไหม้
ฮะ
หาเลขไหม้
มันล้มมาแล้วมันไหม้เลยอ่ะเนี่ยมาดูอ่ะดู
โอ้ ไม่เหลือแต่ตัวเลข
เลขไหม้หมดแล้วนะ
เอาตกมาเองเหรอ
ล้มมาเองตกมาเอง
อืมมันล้มมาเอง
ทำไมเหลือไม่เหลือแต่ตัวเลขอ่ะ
แม่นิดกำลังจะสะบัดสะบัดสะบัดเนี่ย
เอาดูดิว่าจะไหม้หมดไหม
ดู จะไม่หมดไหมจะดูสิตัวเลข
มาลุ้นดูนะ
ลุ้นลุ้น
ว่าเลขนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหม
ล้มมาแล้วก็ไหม้หมดเลย
โอ้โหไม่ไหม้เลย
อืม
แปลกมากเลยนี่ เลขไหม้เลย
แม่นิดก็สะบัดสะบัด
ล้มมาก็ไหม้เดี๋ยวให้ดูเรามาลุ้นว่า ตัวหนังสือยังอยู่ไหม
ตัวเลขยังอยู่ไหมเนาะ
คอยดูคอยดูจะไหม้หมดไหมคอยดูไหม
ตัวเลขยังอยู่ไหมเดี๋ยวให้ดู
สามตัวเนี่ยยังอยู่ไหม
แต่ไม่รอบตัวเลขเลยตัวนี้
ว่า
เราเรา
จะดับไหมคอยดูนะ
ศาลปู่
เราเรามาลุ้นดูว่าศักดิ์สิทธิ์
แค่ไหนขนาดไหนเนาะ
ไหมเลข
ไม่มีตัดต่อนะครับทุกคน
อันนี้
สดสด
มาลุ้นกัน
ไม่ไหม้แสดงว่าเลขอยู่นะ
ถ้าไม่ไหม้ก็เต็มที่เลยเลขนี้
ใช่
เนาะแสดงว่าเลขนี้อยู่
ถ้าถ้ามันไม่ไหม้ก็แสดงว่า ตาเจ้าที่ให้อยู่หมัดเลย เน้นเน้นเลย
ลองดูจะไหม้ไปไหมดูครับ ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน
ดับแล้ว
นานไม่ไหม้อยู่แล้ว
นั่นลมดับแล้ว
เลขอยู่
อืม
เลขอยู่
ไม่ไหม้เลยดับเลยทีนี้
โอ้ดับ
เอาเอา
โอ้โห
เหมือนกำแพงด้วยด้านข้างนะ
เหลือเชื่อมากเลย
ไม่ไหม้ตัวเลขนะมีลุ้นละงวดนี้
มันเป็นรูปเหมือนรูปโครงเตาด้วยนะ ด้านข้างเห็นไหมเนี่ยขอบเนี่ย
โอ้นี่
เหมือนกำแพงโอ้
เลขอยู่แล้วทีนี้
เลขอยู่เลยทีนี้
ขณะที่โดนไฟไหม้ดูอะ
ดูนะท่านผู้ชมศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ
ไหม้แต่กระดาษ แล้วก็ที่เขียนคำว่า
ตัวเลข
ศาลตา
ศาล
ยังอยู่
ยาย
ปู่เจ้าสะเต่าเนาะ
ไหม้หมดเลย
ไหม้หมดเหลือแต่ศูนย์ห้าห้า
ไม่นิดทำไงถึงไฟไหม้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ทำ
มันล่มมาเองเนาะ
ไม่ได้ทำเลย
เลขก็วางไว้มัน
จ้ะ
วางไว้
ลม ลมพัด
ใช่ค่ะ
ลมพัดมา
กระเด็นมาก็ไหม้เลย
ใช่ค่ะ
จับภาพไม่ทันเลยมาไม่ถึง
วันนี้ได้ทันอยู่
แต่ว่า
พี่มณีทันอยู่แต่หนูไม่ได้ทาย
แต่ แต่ว่าเห็นต้นไม้ก็มาดู
แต่ที่แน่ๆไฟไหม้เองอะ
ไม้เองแล้ว
แล้วไม่ไหม้
ไฟไหม้เอง
ไม่เอง
ตัวเลข
ไหม้เอง
แล้ว แล้วแม่นิดอะสะบัดออกด้วยนะสะบัดมา
ไหม้เอง แต่ว่า
แต่มันไม่
คือไม่ให้มันไหม้อ่ะ
ไม่ไหม้ตัวเลขคือเลขยังอยู่
แต่มัน อืมแต่มันไม่ดับ
แต่มันไม่ดับ
เลขยังอยู่ แปลกมาก
เลยเชื่อนีเดอร์ เอฟ ซี
แปลกจริงเนาะ
อืม
สาธุ
แปลกมากอยู่ๆกระดาษก็ปลิวนะคะท่านผู้ชมแต่ไม่ไหม้ไม่ไหม้
นะครับ แปลกมากเลย แล้วตัวเลขตัวนี้ก็ล้มเลยบ่
อันนี้ก็หัก
ตัวเลข
อันนี้ก็หักเหมือนกันสามตัวหัก
ไม่ ไม่ไหม้ตัวเลข
แปลกมากเลยนะคะท่านผู้ชมนี่จุด
แปลกมาก
ตัวเลขไม่ไหม้
ธูป จุดธูปตัวเลขก็หักลงนะคะ
ดูดีๆนะครับตัวเลข
แล้วก็เลขกระดาษที่เขียนไว้ก็ไม่นะคะอ่าไม่ ไปรอบๆก็เหลือเป็นตัวเลข
แล้วดู รอบข้างๆที่ไฟไหม้มันเป็นเหมือน
มัน
ศิลปะอะไรสักอย่างหนึ่งเป็น
หัวเต่าเหรอคะ
เหมือนกับ บอกไม่ถูกนะ เหมือนกับพญานาคเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับไหม้
จริงๆ
เลขไม่ไหม้เลยนี่ คือเป็นโขบสี่เหลี่ยมให้เล็กลงนะครับจากกระดาษ เอ สี่ นะดูสิให้เหลือแค่พอดีเป๊ะเลยตรงกลาง นะครับไม่น่าเชื่อเลยนะ คือไหม้จนเป็นขอบ อันนี้เป็นขอบนะครับทุกคนนี่เป็นขอบนะครับขอบอย่างสวยงามมาก จากกระดาษใหญ่ เอ สี่ และเหลือแค่ตัวเลขขนาดนี้เลย อ่า เรามาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตาก็มาแล้วนะครับตาสวัสดีตาก่อนครับสวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ตาดูตอนนี้เสร็จหมดแล้วตา
ครับ
อ่าเรียกทั้งตาทั้งลุงอ่ะลุงเรียกไปขอเลขด้วยกันครับ
ครับ
วันนี้ให้แม่นิดดวงเฮงในการจุดนะครับว่าตาจุดแล้วบางที ตาก็บอกว่าให้คนอื่นจุดบ้าง โอ้รัวสวยมากนี่ นะครับอ่ะเราไปดูกันครับ
ยังลวดลายยังไม่ไม่แต่ง
สล โอ้ปูกระเบื้องอย่างดีเนี่ยโอ้ ศาลาตาสวยมาก นี่ถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูป้ายก่อนนะครับนี่เลยนะครับ ศาล ปู่
โค้งสุดท้ายก่อนหวยออก
สระเตานะครับ
ของพี่หญิงเหรอเอาของพี่ปณีเหรอ
ก็เสร็จแล้วทุกคนนะครับในรั้วที่เราได้เห็นนะครับ ถูกทั้งอำเภอนะครับรั้วก็เสร็จกันเรียบร้อยสวยงามมาก ที่จริงรั้วแบบนี้ก็ดีนะ ถูกทางอำเภอนะครับมีนิดดวงเฮงนะครับวันนี้จะมาจุดธูปขอนะครับ คือไม่ได้ลงนะครับแต่จุดธูปขอเอาเลยนะครับเพราะว่าจุดธูปก็แม่นเหมือนกันครับ
มาตามมาทางนี้ว่ะ มันจะโอเคนะทุกคน
โอ้โห
ดีแล้ว
เนี่ย นี่น้ำน้ำส้มไม่ซ่านี่มีนี่อยู่ๆก็
งั้น
ขึ้นนี่
ขึ้นเลยเนาะโอ้พอดีรอดไม่มีเรา
ตายายมา
ตายายมากินแล้ว
กินแล้ว
มาแล้วตายาย
ซ่าเลยเนาะมาตลอดเลยบอตา
ก็ทั่วอาทิตย์บุลง
ก็
อืม โอหมูทุกอาทิตย์
เขาลูกหลานไม่สบายไม่อะไรก็แกก็สอบอะไรก็
ตกก็ได้
ได้ สมความปรารถนาของเขา
เรานี่มีผลไม้น้ำส้มน้ำแดงน้ำมาถวาย เอ็มร้อย
ไว้น้ำส้มน้ำแดงผลไม้ตา
ตาม
ตายาย
ให้ลูกหลานถูกเลขก่อนจะได้เยอะกว่านี้นะ
นั่น
ครับ
จุดธูปเสี่ยงโชคเอา
นะครับตายายสะเตานะครับ คุณทุกคนนะครับ รอลุ้นว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยว ธูปกำลังจุดอยู่ตอนนี้แม่นิดดวงเฮงนะครับ ตรงนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดู ตอนนี้ก็มีเตา ทำสระน้ำ ปลูกผักบุ้งให้เล่นแล้วครับทุกคน
ได้รางวัล
นะ
เยอะๆมา
สาธุสาธุ
มันเป็นคู่
เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่แอดได้ติดตามและเป็นสถานที่ความเชื่อเป็นโบราณโบราณตั้งแต่ นานมาแล้วตรงนี้นะครับทุกคน แล้วให้โชคถูกทั้งอำเภอมาแล้วนะครับ หลายคนหลายท่านก็เคยติดตามออกข่าวทั้งทีวีก็ออกไปแล้วนะครับ
เออ เขาเล่นอยู่จะ
ที่ศาล
เลยนะนั่นเลย
ปู่เจ้าสะเตานะครับ
ตรงนี้
ดูสิครับแป๊บเดียวนะครับมีรั้วทำรั้วกั้นไว้หมดนะครับ ป้องกันวัวควายป้องกัน
เล่นไหม
ทำให้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสองตัวสามตัว กับแม่นิดดวงเฮง
ชักมาตายาย มาจะจะเลยตายาย
โอ้แสดงว่าตาในชอบน้ำแดงตัวนี้
บอกปุ๊ดปุ๊ดเลยเนาะ
อืม
อืม
น้ำแดงพุดขึ้นเลย
ดูดเอาดูดเอาดูอ่ะ
โชค
น้ำส้มไม่กินเลย
มามาแต่น้ำส้มน้ำแดงเลยก็มี ไม่มี
ดูตาเหล ตาเหลมอง
อืม
ตาชอบมองนะ
ตาชอบแอบมอง
อืม
ตาเหลด้วยเหลตามองลูกหลาน ตามักน้ำส้มไหลเดือดไม่หยุด
ก็ได้เดินทางมาที่ ศาลปู่เจ้าสะเตานะทุกคน ก็มาขอตัวเลขตรงนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์ ตายายมี ชาวบ้านเชื่อว่ามีปู่ย่าตายายอยู่จริงแล้วก็เป็นสถานที่ ให้โชคถูกทั้งอำเภอมาแล้วนะครับ ตอนนี้รั้วรอบขอบชิดก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเรามาดูว่าเลขวันนี้จะขอให้ เอฟ ซี เป็นตัวไหนหลายคนหลายท่านก็เคยติดตามมานะครับ ทางช่อง ทางเพจขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิว ยูทูบ ขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์พารวยนะครับอาจจะติดตามมาเห็นกันครับเดี๋ยวมาดูกันรอลุ้นว่าจะเป็นตัวไหนครับเดี๋ยวตามไปส่องดูพร้อมๆกันว่าจะเป็นตัวไหนสามตัวในธูปเสี่ยงทายหรือสี่ตัว ในวันนี้นะครับโค้งสุดท้าย เรามาขอแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเข้างวดนี้ก็จะมาขอตั้งแต่ต้นงวดแล้วก็มาโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี นะครับ บางทีอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศได้นะครับตรงนี้ก็แม่นเหมือนกันนะครับ
เหมือนกับ ตอนที่เรา ตอนนั้น
สงสัยศูนย์
ศูนย์มาแล้ว
สงสัยศูนย์ศูนย์มาแล้ว
จับขี้ ที่
อืม
แต่ตาก็ชอบอยู่แหละชอบเก้าศูนย์ชอบเก้าศูนย์หรือหกศูนย์นี่นะ
อืม
เก้าศูนย์หกศูนย์
นั่นแหละ
ชนกับเลขทะเบียนรถใช่ไหม
ความชอบ
ครับ
ฟันอะไรตาจับขี้
นั่น
จับขี้เจ้าของมาตา
ครับ
โอ้
ฟันดีนะจับขี้เขา
ฟันดี
อืม
ฟัน
ปัดจับขี้เจ้าของ
อืม
ไม่ใช่ตารถไปชนท้ายใช่ไหม
ใช่
ครับ พอพอ
เลขทะเบียนอะไร
พอฟันเสร็จ ก็วันหลังมาก็เท้าทอยชน
รั้วป่ะ
ชนชนเสาเ
ชน
ชน
สา
เสา
เสา
เสารั้วเขา
โอ้
อ๋อทะเบียนรถอะไรกัน
หัก ทะเบียนรถหกสองเก้าศูนย์
หกสองเก้าศูนย์
หกสองเก้าศูนย์
เพราะว่าเคยออกสามตัวมาแล้วเนาะตอนที่ศาลตายายนะคะบวงสรวง
ครับ นะ ครับเนี่ยมันออกศูนย์มาแล้วศูนย์จริงๆ
นั่น
อืมศูนย์จริง
ลุ้นใช่ไหมลุ้นในใจ
<laughs>
ตาชอบเลขอะไรในใจนะงวดนี้
เออ
เดี๋ยวจะดูว่าจะจุดธูปได้ไหมชอบเลขอะไรในใจ
ก็ ก็ชอบหกศูนย์เก้าศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์
เดี๋ยวเรามาลุ้นศูนย์มาแล้วหนึ่งตัว
เลขในใจ
อืม
ๆทะเบียนรถด้วยเนาะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถด้วยเคยออกสามตัวมาแล้ว
ตาซื้อยังครับเนี่ยเดี๋ยวฟันจับขี้นี่
ซื้อซื้อซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ซื้อเลขไหนล่ะอาว่าแล้วอ่ะ
อ่า
ซื้อตัวไหนตา
ครับ
ตายาย
ซื้อตัวไหนคะ
บอกซื้อ
ซื้อซื้อเก้าศูนย์
โอ
อ่าซื้อเก้าศูนย์
นั่น
้
ฟันจับขี้อ๋อ
ตอนนี้ศูนย์มาแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวมันลุ้นสารตายาย
ลุ้นกันนะคะ
เก้าศูนย์เก้าหกสอง
เก้าศูนย์เก้าหกสอง
เอาทะเบียนรถเลย
ครับหกสอง
อืม
ทั้งจับขี้ทั้งรถไป ชนเสาเนาะ
ต่ำ อืม
ซื้อทะเบียนรถไว้แล้วแล้วฝันจับขี้นี่ส่วนมากจะออกนะครับ
อืม
ส่วนมากจะได้ของ เลขมาแล้วบอกลุง
เอียงแล้ว
ครบแล้วบอก ลุงดูเลขกัน
เอียงเอียง
เอียงแล้วบอกเลขอะไรลุง
ห้า
ห้าอะไรนะ
มองไปก็ห้า ยังไม่ยังไม่แน่นอน
เลขสามตัวเลขอะไรครับสองตัวมาแล้ว
ตัว ตัวล่างยังไม่สุดนะ
มีอะไรมาแล้วครับผม
มันมันมีเปอร์เซ็นต์ห้ากับเก้านี่นะ
อืม อย่าบอกนะตาให้แต่เก้าห้าเก้าหกเหมือนก่อนนะ
ศูนย์ศูนย์ห้าห้า
โอ้
อ่ะเดี๋ยวดูนะ
ศูนย์ห้าห้า
ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
มาเบิ้ลแล้ว
ศูนย์ เลขเอียงเดี๋ยวดูก่อนสิ
มาเบิ้ลแล้วนะ
เออศูนย์ห้าห้า ศูนย์ห้าเก้าหรือศูนย์ห้าห้าเนี่ยดูมันไม่ขีดด้วยนะลุง
ศูนย์ห้าห้า
ห้าเลยเนาะเดี๋ยวดูก่อน อ่ะเรามาดูกันชัดๆทุกคน อ่าเนี่ยเอาแบบจะบัดเชนไปเลยอ่ะชัดเจนเลยอ่ะ ศูนย์ห้าห้านะครับ แคปแคปหน้าจอ ศูนย์ห้าห้านะครับ ตายายสะเตานะครับนี่เดอร์มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เดอร์ศูนย์ห้าห้านะครับ
ซ่า
ตายาย สะเตา
ยายชอบ
ให้จะจะแล้ว
เนี่ยครับ หายใจจะแล้วศูนย์ห้าห้าเบิ้ล
กินทีละน้ำ
หมดที่แล้วออกศูนย์ศูนย์นี่ออกศูนย์มาอีกแต่ว่าเป็นเป็นห้าห้า นะครับอ่ะเป็นแนวทางให้ หมดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็